วันนี้มาดู หุ้นตัวนี้นะครับ แจ๊สนะครับ สาม บี บี นะครับ เป็นกลุ่ม สื่อสารนะครับ ตอนนี้มียอด สูงสุดนะครับ แนวต้าน ห้าบาทห้าสิบ อยู่ สี่สิบสอง ล้านหุ้นนะครับ แล้วก็รับอยู่ที่ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านหุ้นนะครับ เมื่อวานปิดที่ ห้าบาทห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเปิดมา ห้าบาทห้าสิบห้า เหมือนกัน ทำสกอร์สูงสุด ห้าจุดหกศูนย์ นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าบาทสี่สิบห้า ก็ยังมีแรงเทขายแล้วก็ซื้อต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ เมื่อเช้าผมรับที่ ห้าบาทห้าสิบ ตอนนี้ราคาเซ็ตบวกมาที่บวกมา หก จุดนะครับ หกจุดหนึ่งแปด ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดแปดเจ็ด ตัวอื่น เดี๋ยวไปดูตัวอื่นนะครับ เค ที บี วันนี้เป็นไง เค ที บี เมื่อกี้ เมื่อกี้ขึ้นมา สิบแปด บาทนะครับ สู้ แนวต้านไม่ไหว เหลือ สิบเจ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์ ตัวนี้วันนี้ก็ยัง เขียว ก็โอเคตัวนี้นะครับ ไปดูซิว่าซื้อขายสูงสุด ซื้อขายสูงสุด วันนี้ก็ยังเป็นแจ๊สนะครับ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท พี ที ที อันดับสอง เค ที บี โอ อาร์ ไอ เอส ซี ไอ Tipco Advance True ไอ ที ดี อิตาเลียนไทยนะครับ เอ โอ ที ตัวนี้เป็นสนามบินสุวรรณภูมิ เอส ซี บี ไทยพาณิชย์ เอ็ม ที กลุ่มก่อสร้างกลุ่มพลังงาน เอส ซี ซี วันนี้ร่วงลงมานะครับ เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาท พี ที ที จี ซี ยังแรง ไม่หยุดนะครับ พลังงาน หกสิบเอ็ดจุดสองห้า ส่วนวันนี้กสิกร เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ ร่วงลงมา ห้าสิบ ก็มีบ้านปู ซี เค พวกนี้นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูตัวอื่นสิ ที่ผมรับตัวนี้ไว้ ช่วงนี้ก็ยัง ซื้อขายเรื่อยๆ ตลาด rebound ขึ้นมานะครับ เมื่อเช้าลบไป นี่บวกขึ้นมาหกจุดแล้ว ไม่รู้ว่าจะยืนได้หรือเปล่า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม จุด อืม พี ที ที เป็นไงมั่ง พี ที ที เมื่อวานปิด สองร้อยหกสิบห้า เปิดมา สองร้อยหกสิบสี่ ลงไปบาทหนึ่งนะครับ สูงสุดก็ สองร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ อยู่ ร่วงลงไป หนึ่ง บาท ที เอ็ม บี ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมจะรอราคามันลงเยอะกว่านี้ก่อน สองบาทหกสิบ สองหกสอง ยังสูงอยู่นิดนึง รอสัก สองบาทสามสิบ กว่าแล้วค่อยลงไปรับอีกทีหนึ่ง คงต้องรอนานเหมือนกัน อิตาเลียนไทย แปดบาทแปดสิบห้า นะครับ แนวต้านอยู่ที่ แปดบาทเก้าสิบ เพนโบรกเกอร์บอกเมื่อเช้า นี่ก็รอราคามันลงนิดนึงค่อยซื้อ กรุงเทพ ธนาคารกรุงเทพ อืม สวยงาม เมื่อวานปิด หนึ่งร้อยหกสิบหก เช้าเปิดมา หนึ่งร้อยหกสิบหก เหมือนกัน ตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทแล้วครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ต้านอยู่ที่แสนกว่าหุ้นนะฮะ รับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ หนึ่งแสนกว่าหุ้น น่าสนใจครับกลุ่มธนาคาร ซี พี เอฟ ดู ซี พี เอฟ หน่อย อืม ตรงนี้แรงซื้อเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ เมื่อวานปิดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ เปิดมา ยี่สิบเอ็ด บาท สกอร์สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์ ตอนนี้แนวต้านมีอยู่ประมาณ เก้าแสน หุ้น ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบ นะครับ ก็มีแรงซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ดูผมจะให้ดู เนี่ยนะฮะ ซื้อตลอด สีเขียวนี่จะซื้อนะครับ True ดูสิ True ก็มียอดซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานปิดตลาดที่ สิบบาทหกสิบ สตางค์นะครับ วันนี้ทำสกอร์สูงสุด High นะครับ สิบจุดเจ็ดศูนย์ ตอนนี้ราคาก็ยังคงที่อยู่นะครับ สิบจุดหกศูนย์ สิบ ล้านหุ้น รับอยู่ที่ สิบจุดห้าศูนย์ เจ็ด ล้านหุ้นนะครับ ตัวไหนน่าสนใจอีกวันนี้ InTouch ราคาขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ ตัวนี้ น่าจะเป็นกองทุนหน้าเลือด พยายามจะซื้อขาย ต่างชาติขาย แปดสิบ ล้านหุ้นเมื่อวานกองทุนก็ขายด้วย ปิดตลาดที่ เจ็ดสิบห้า เด้งขึ้นมา เจ็ดสิบห้าจุดห้าศูนย์ จริงๆก่อนจะปิดตลาดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เมื่อวานผมนั่งอยู่เปิดมา เจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็สูงสุดก็ เจ็ดสิบห้า ยังคงที่ครับ เหมือนเดิม สามแสน กว่าหุ้น เจ็ดสิบห้า บาท รับ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ สามแสน กว่าหุ้นเหมือนกัน วันนี้คอยดูปิดตลาดน่าจะเด้งขึ้นมาหรือเปล่า เหมือนเมื่อวานหรือเปล่า เอ เจ ดี เอ เจ ดี วี ดี ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วครับตอนนี้ ก็เพิ่งออกมาจาก cash balance ออกมาได้ไม่นาน เมื่อวานปิดที่ หกสิบ นะครับ ว่าจะรับไว้ เมื่อเช้าเด้งมาหนึ่งสตังค์ก็เลย ถ้าขาย หนึ่งจุดหกสาม ก็โอเค เมื่อวานหมด เมื่อวานไม่ได้รับตัวนี้ ไม่ค่อยอยากเล่นตัวนี้นะฮะ แต่ก็เล่นทุกวัน นี่ไม่ได้เล่นแล้ว ซี เอส เอส นะครับ เป็นบริษัทที่ติดทำเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ นำสายไฟฟ้าลงดินตัวนี้ ตอนนี้ก็มีแรงเทขาย ออกมา ห้าบาทสิบห้า สตางค์ ต้านอยู่ที่ ห้าบาทยี่สิบ รับ ห้าบาทสิบห้า ตัวนี้น่าจะซื้อได้ราคานี้ครับ รับได้ ห้า บาท ถ้า ห้า บาท ห้าบาทห้า สตางค์นี้ลงไปรับได้ทันที ตรงนี้ต้องรอไปก่อน น่าจะรอนาน เดี๋ยวไม่แน่ครับ ลงแป๊บเดียว พี ที ที อี พี ตัวนี้ก็เล่นประจำ พี ที ที อี พี ราคาไฮอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ บาทแล้วนะครับ อืม ตอน เจ็ดสิบ บาทไม่ค่อยมีคนสนใจ เจ็ดสิบสี่ บาท ตัวนี้ไม่แน่นอนครับ ต้องรอดูราคาน้ำมัน ต่ำกว่าเจ็ดสิบครับซื้อได้เลยครับขายบ้านซื้อได้เลย โอเคครับวันนี้มีแค่นี้ ก็ขอให้บวกต่อเนื่อง ลงมา บ่ายสามนี่นะครับ บ่ายสามโมงครึ่งบวกอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเก้า รายงานแบบง่วงๆนะครับนี่ผมเพิ่งตื่น โอเคครับบายครับสวัสดีครับ